สวัสดีครับผม Gamergame Channel อีกแล้ว วันนี้เรามาเล่น GameMinecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 12 กันแล้วนะครับ โอเคผมก็ไปเล่นมานิดนึงแต่ผมตายครับของเลยหายหมดก็เลยต้องมาทำใหม่ โอเค ก็ไม่ได้อ่านนะครับ <laughs> ลืม ไปครับ เหล็กผมได้ยังเอาได้แค่9อัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บ โอเค เดี๋ยวนี้ออกมา นี่ รอ แล้วต่อไป เดี๋ยว ทำอะไร ลงไปขุดต่อครับ ผมจะมีอะไรให้ดูบางอย่าง นั่นก็คือ คนต้องไปดูเอง แล้วผมจะ อันนี้ไปเลย ว่าไปตอนอันนี้เลยนะครับ ไป นี่ไงครับ ลาวาครับ ผมเจอลาวา โอ้โห เดี๋ยว เราจะขุด เนี่ย เดี๋ยวเอาหินก่อน เฮ้ย เหล็กอยู่บนนี้ครับ เราเจอเหล็กอีกแล้วครับ โอเค วิ ยังไม่ให้ตกครับ นี่ครับ นั่งขุดเลย โอ้ย นั่นแหละ เจอเหล็กอีกแล้ว ไป ขึ้นไปครับ ขึ้น เหมือนเดิม ไป เราจะใช้วิชาวาร์ปเหมือนเดิม นี่ครับ เราวาร์ปกันมาถึงบ้านเราแล้ว เสร็จยังเนี่ย โอ้ เสร็จแล้ว เอาไป เก็บเหล็กไว้ครับ เราไปตัดไม้กัน โอ้ย มืดตอนไหนเนี่ย สงสัยไป ลงไปขุดจนค่ำ ไป แหลกแล้วไงผม โอเคครับ เช้าแล้ว ก็ไม่มีอะไร ไปครับ ประมาณ6โมง โอเค เจอถ้ำครับ ไม่ได้เอาทอชมา เอ้า นี่มันบ้านผม เฮ้ย ไอ้ถ้ำข้างหลังนี่มันบ้านผมนี่หว่า เดี๋ยวเราจะมาขุดข้างหลังก็ได้นะครับ เอ้ย โอเค มืดยัง เปิดแสงสว่างก่อนนะครับ นั่นแหละ สว่างหน่อยครับ โอเค โอ้ยเอ้ย ขึ้นไปครับ ตัดไม้ ตัดไม้ไปครับ เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมืดอ๋อมันไม่ลงมาให้ผมเว้ย เออก็แปลก ไปครับ ต่อครับต่อ ไม้ถ่านครับไม้ถ่านเฮ้ยหมูหมู หมูครับหมูครับหมูเดี๋ยวเราจะฆ่าหมูกัน ในชีวิตจริงเราอย่าทำนะครับ ทำร้ายสัตว์มันไม่ดีเลยนะครับ นี่ ชุบ ฆ่าฆ่าฆ่า โอเค
อันนี้พี่จ๋าได้ภาคอะไรเนี่ย
ก็ภาคเกมไง
EP เท่าไหร่แล้ว
12
ที่สอง
10
12
เอ้ยครับ
เยสใช่
แหลกจังวะ <laughs> เวลาฆ่าหมูมันแหลกยังไงไม่รู้ พอละ
แคทเกมใช่ไหม
เหลือมันไว้บ้าง เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยไก่ ไก่ไก่เราอยากได้ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงครับเหมือนลุงพี ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมกูมีเน็ตวะ
ไปเราจะล่อไก่ไปบ้านครับมานี่มานี่
ไม่กูยังไม่เชื่อมต่อ
มานี่มานี่ ตามฉันมานะเอาไปไหน อยู่ไหน มานี่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เออมานี่ตามมา แน่ ยังไงนี่อีกเอามาตามฉันมาเจ้าไก่น้อย ไม่ตามฉันให้ ฉันให้ไม่ต้องตามก็ได้ <laughs> เราจะล่อไก่มันไม่ตาม โอ้ยไปครับ โอ้ ขึ้นขึ้นขึ้นไปบ้านครับไปบ้านกันเราจะไปบ้านเราเจอ ถ่านนั่นเอง ไปเราจะไป ขุดถ่านกัน ไหนวะ ในถ่านอ่อนอยู่นี่ไง อุ้ย เยอะ โอ้ย ขุดครับขุดต่อไป ถ่านเยอะครับถ่านเยอะเลเวลด้วย หมด ไป โอ้ ชุบ ไปต่อไปต่อ โอ้ นี่ครับ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ขุด โอ้ เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว สวยงามครับ เพลงครับ เพลงมา เพลงมา จะถามเมื่อกี้ โอ้ 30 อัน พอได้อยู่นะ อุ้ย กระโดดลงน้ำดีไหมนะ ผมว่าจะ ชุบ ถึงครับ โอเคครับ ถึงครับ ถึงครับ กระโดดลงน้ำแล้วถึงเลยนะครับ แล้วบ้านผมอยู่ตรงไหนนะ ผมจำบ้านตัวเองแทบไม่ได้เลย เฮ้ย บ้าน อ๋อ อยู่นี่ <laughs> โอ้ เนาะ เราได้เหล็กมา4อัน มา ได้เหล็กมา4อัน ใส่ไป16อัน โอ้ย อ๋อ เจ้าดอกไม้มาทำไมเนี่ย สักครู่ครับ มาครับ ต่อ โอเคครับ ต่อ เอ้ย ไป เฮ้ย เรามีไม้ถ่านอยู่นี่ แต่เราไม่ต้องการ เรา แปะลูก เสียงไง ไป เราได้เนื้อหมูมา เปิ้ลครับ เราขอกินก่อน โอเคเลย ไปลงไปขุดเหมืองต่อครับ ขอทำ pickaxe ดีกว่า pickaxe อะไรดี pickaxe เหล็กเนาะ pickaxe เหล็ก โอเค ไปครับ ไป ลงไปขุดตรงไป เราไม่ได้เอาถ่านมาด้วย สวย ก็ไม่เป็นไร นี่แหละ นี่ ขุดตรงเนี้ย เพิ่มแสงสว่างให้ ขุดต่อ ขุดต่อครับ ถ่านครับ แจ็คพอตครับถ่าน เจออีกแล้ว โอเค ผมพกไม้มาพอดี เยี่ย <laughs> พกไม้มาพอดี ทำเลย โอเคครับ อุ้ย เจอเหล็กครับ เจอเหล็ก ถ่านกับเหล็กครับ พร้อมกันเลย พร้อมกันครับ พร้อมกันครับ เจอเหล็ก เจอถ่านพร้อมกันเลย เจ้าแมว เจ้าเรือง <laughs> โอ้ย โอ้โห ถ่านมันเยอะจัง ไป เดี๋ยว แป๊บ ขอทำไม้เพิ่มก่อน นี่อ่ะ โอ้ ไป ต่อครับต่อ ทางขึ้นทางไหนนะ อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหม เราก็ขุดต่อ ไป ต่อครับขุดต่อ ไปต่อครับต่อ เฮ้ยฐานครับฐานพอดีเลยอยากได้ โอ้โห โอเค ขุดต่อครับขุดต่อ ชึบ ชึบ ชึบต่อต่อต่อ ฐานเราเยอะครับ แล้วรวยฐาน <laughs> รวยฐานครับ นี่ เอ้าแล้วทางขึ้นผมอยู่ทางไหน สวยแล้วไงโอ้อยู่ตรงนี้เอง โอ้ นี่ โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝั่งนี้ไว้ เราจะขุดฝั่งนี้แทนนะครับ ขุดแทนฝั่งนี้แหละ ไปครับ ไป โอเค โอ้ อุ้ย redstone ครับ เราเจอ redstone นั่นเอง redstone อุ้ยโอเคครับ redstone redstone ไอดินแบบนี้ผมเคยเจอจนชินละ น่าจะเป็นลาวาแน่นอนเชื่อผม ตกไปนี่มีหวัง Yes Samurai อย่างเดียว นี่ครับ เราไม่เอาดินครับ เฮ้ยเหรอ โอเค ไป นี่ครับ มาต่อ โอเค
โหลดไม่ทันเลย
ไปครับ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เราเจออะไรครับ
กูเจอถ้ำ
บล็อกอะไรเนี่ย เดี๋ยวบล็อกน้ำๆเขาเรียกว่าบล็อกเลยนะ เจออีกแล้ว แสดงว่าสุดโลกนั่นเอง ภารกิจเราน่าจะสำเร็จแล้ว ในการขุดเหมืองนะครับ ขุดเหมืองน่ะสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วนะครับ แต่ภารกิจ เดี๋ยว ผมมาฝั่งไหนเนี่ย อ้าว จำทางขึ้นเองไม่ได้เหรอ เอ้า อยู่นี่เอง เฮ้ย ขี้ลืมชิบหายเลย ขี้ลืมจังเลยผมอ่ะ เออเว้ย เราได้ redstone มา 17 อันครับ ภารกิจเราก็คือตามหาเพชรนั่นเองครับ เนี่ย ฟังไม่ผิดนะครับว่าตามหาเพชรนะครับ เพชรนะ
เมื่อกี้เจอเพชรแล้ว
โอเค เราปิดฝั่งนี้ไว้ดีกว่า เอาดินมาก่อน เอาดินมาสักประมาณล้านพอแค่นี้ เนี่ยปิดไว้ โอเค ตรงนี้ปิดไว้ครับ เรียบร้อยครับ ภารกิจขุดเหมืองเราสำเร็จแล้วนะครับ ภารกิจขุดเหมืองเรา เฮ้ย เรายังไม่ได้ลงไปฝั่งนี้เลย ไปเลยครับ ลงไปเลยก็ จัดไป ฝั่งนี้แหละ อ้าย คุณผิดอีกแล้ว นี่ เดี๋ยว นี่แล้วครับ โอเค ขุดต่อไป มืดอย่างเนี้ย ผมลงมาขุดตั้งนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะครับ ค่อยลงมาขุดใหม่ตอนเช้า เดี๋ยวลงมาขุดใหม่ตอนเช้าครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค กระโดดไปเรื่อยๆ โอเค โดด โดด โดดอีกแล้วผม ไป โอเค โอ้ ขีดทหารเนี่ยลดไปเยอะมากเลยนะ โอเค อ่ะ อ๋อ มืดแล้ว มืดแล้วครับ มืด ครับ มืดแล้ว นี่ครับ โอเค ปักท็อตไว้ตรงนั้นแหละ แม่พวกอะไรมันเกิด นี่ครับของเรา โอ เค โอเค เก็บ โอเค อ๋อ ขึ้นไป เหล็กไว้ เดี๋ยวเราเอาอาหารมาครับ แบ่งฐานมา เฮ้ย เราจะคราฟทำตีอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวน่าจะสักประมาณ โอเค 24 ก็พอ ตอนนี้ ส่วนอื่นเก็บนะครับ ก็ นี่ เราไปข้างนอกกัน โอเค เสียงน้ำ ว้า นี่เรายังไม่เคยเจอ monster อะไรเลยนะ พวกซอมบี้ skeleton อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคืนนี้เราจะ ปะทะกันนะครับ เราจะออกมาปะทะพวกมันให้ดู นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะฆ่าพวกมันครับ เดี๋ยวเอาดินตรงนี้ออกก่อน เอา โอ้ย โอ้ย ไป แหลก นะครับ เอา เดี๋ยวเราเอามากินก่อน โอเค อิ่ม เอา โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะทำดาบ2อันนะครับ นี่แหละครับ เราได้ดาบมาแล้วครับ ดาบเหล็กเก็บไว้หนึ่งครับ คืนนี้เราจะออกไปปะทะกัน กับพวกเหล่าซอมบี้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นก่อน เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์บ้านเอาไว้ดีกว่า เผื่อเดี๋ยวหลงบ้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทำไว้นะครับ โอเค นี่แหละ เอาสักประมาณ20หรือเปล่า ไม่รู้ น่าจะเก็บ เฮ้ย โอ้โห หิน แต่ผมไม่เอา เดี๋ยวเราขุดไว้ตรงนี้ เราค่อยมาเอาใหม่ อ้าว พัง พิกแอกไม้พัง โอ้ สวยซ้ำสวยซ้อน สวยซ่อนเงื่อน นี่ 25พอ นี่แหละ เดี๋ยวนะ โอเค นี่แหละ นี่ เอาขึ้นไปสุดครับ ทำใหญ่ๆครับ
ถ่ายคลิป ที่ไปถ่ายคลิป
แล้วผมจะลงไง อ้าว สวยแล้ว ผมจะลง ถ้าลงไปบนหลังคาก็ตายอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะ มีของ เราอยู่ใกล้บ้าน บนหลังคาบ้านไง
เดี๋ยวละ
โอเค
ไม่ถามว่าทุกคนเลยนะ
นี่แหละ
มันเล็กดูเลย
นี่
เดี๋ยวกูดู ไอ้เหี้ยมึงอยากให้กูดู
โอ้ย ถ้าลงไปบนต้นไม้ตายไหม โอ้ย ไม่ตายครับ ลงไปบนต้นไม้ไม่ตายนะครับ ไปครับ ภารกิจเราคือไปต่อ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะอันนี้กัน เดี๋ยวคืนนี้เราจะปะทะกับมัน แต่เราต้องเตรียมพร้อมเตรียมเลย เฮ้ย ไก่เหรอ อ๋อ นึกว่าแต่ไก่ อ๋อ
เอ๊ะ
พรุ่งนี้ก็จะพาทำคลิป ทำอาหารนะครับ ครัวแตก เพราะเกมเมอร์เกม เย่ นั่นแหละครับ ชื่อ การทำอาหารของผมครับ ครัวแตกเพราะเกมเมอร์เกม นี่ ข้าหมู โอเค เห็นเนื้อหมูมา นั่นแหละ เอ้า <laughs> กระตุก โอเค ไปครับ แล้วเราจะว่าไปตอนคืนดีกว่า ไป ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ คลิปนี้ครับ EP ที่ 12 ก็คืนนี้อาจจะไม่ได้ไฟกับพวกซอมบี้เลย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Gamergame ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย